ล่าสุดนะครับได้มีการเปิดตัว Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ รถพรีเมียมสกูตเตอร์เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการในประเทศญี่ปุ่นแล้ว โดยตัวรถรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นเดียวกันกับที่วางขายในประเทศไทยเราตอนนี้ แต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องสีสันใหม่สำหรับการทำตลาดในญี่ปุ่นนั่นเอง ตัวรถจะมาในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบหก ซีซี นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด และแรงบิดอยู่ที่ สิบห้า นิวตันเมตรครับ แต่ก็เพิ่มจำนวนวาล์วมาจากในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จาก สอง วาล์วเป็น สี่ วาล์วนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วยังมีการปรับเปลี่ยนเฟรมใหม่ของตัวรถนะครับ ให้มีน้ำหนักเบาลง และมีความแข็งแรงมากขึ้น มีการใส่ เอ บี เอส มาให้ที่ล้อหน้าพร้อมกับดิสเบรกทางด้านหน้าและด้านหลังครับ ทางด้านความจุกล่องสัมภาระจะอยู่ที่ สามสิบ ลิตรด้วยกัน มีระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ อย่างเรื่อง traction control ที่มีให้มาด้วยนั่นเอง รถรุ่นนี้นะครับ ในญี่ปุ่นนั้นจะมีการเปิดตัวสีสันใหม่ได้แก่สี Match My Brown Metallic หรือว่าสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สี Poseidon Black Metallic หรือว่าสีดำเงานั่นเอง